กวาง กมลชนกอัปเดตอาการป่วยเผยสาเหตุถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน
ฟรอนต์อดีตนางแบบแจ้งเรื่องราวหลังเลิกราอดีตสามี
อัลบั้มชุดที่ 3 ของแทยอนทำ Perfect All Kill ครั้งแรกของปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside นะคะ มาพร้อมสองสาวพระแพรนิวมาทักทายคุณผู้ชมกับข่าวบันเทิงอัดแน่นยามเช้าแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้เนี่ยหลังจากที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่าตัดใหญ่มาสำหรับนักแสดงคนเก่งพี่กวาง กมลชนกนั่นเอง แต่ว่าล่าสุดก็ต้องแอดมิดด่วนเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เธอมาอัปเดตสักหน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบนะคะ หลังจากเข้ารับการผ่าตัดครั้งใหญ่สำหรับนักแสดงมากฝีมือกวาง กมลชนกค่ะ ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงกันยกใหญ่เลย ล่าสุดคุณกวางได้ออกมาอัปเดตอาการนะคะ ว่าตอนนี้คุณหมอเขาอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว แต่ว่ายังต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เธอได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะว่าอาการเขายังชั่วขึ้นแล้ว กวางติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ หาหมอช้าเชื้อเลยแพร่ไปมากมายหลายที่ ไม่มีไข้แล้ว แต่ว่ายังมีค่าอักเสบสูงถึง 80 ซึ่งก็ลดลงบ้างจากครั้งแรกที่ 111 นะคะ ต้องทานยาแก้อักเสบต่ออีกสักพัก ยังอ่อนเพลียมาก แต่อยากกลับบ้านมาก คุณหมอเลยอนุญาต และก็ให้ยามาทานต่อที่บ้านอีกเพียบ จำเป็นต้องพักผ่อนเยอะๆ ยังไม่ให้ออกไปไหนให้อยู่แต่บ้าน รอให้แข็งแรงขึ้นกว่านี้ก่อน อีก 7 วันต้องไปตรวจเลือดอีกค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่ส่งความห่วงใยมาให้ในทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณที่รักกัน รักษาสุขภาพนะคะทุกคน #ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ชีวิตคิดบวกของกวาง กมลชนก ท่ามกลางแฟนๆนะคะ ที่ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กันมากมายเลย ขอให้พี่กวางของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นโดยเร็วค่ะ ก็ขอให้พี่กวางของเราหายป่วยไวๆนะคะ
ค่ะมากันที่หนึ่งครอบครัวนี้นะคะที่ได้มีการเลิกรากันไปสำหรับคุณฟรอนต์แล้วก็คุณกฤษหิรัญพฤกษ์นั่นเองนะคะมาชี้แจงให้ฟังว่าตอนนี้การดูแลครอบครัวดูแลลูกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อดีตนางแบบคนดังคุณฟร้อนท์ มอนโกเมอรี่หลังจากเลิกรากับอดีตสามีอย่างคุณกฤษหิรัญพฤกษ์เธอได้พาลูกสาวคนเดียวอย่าง น้องลีโอนี่นะคะเหินฟ้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเธอได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของเธอกับอดีตสามีพร้อมกับบอกว่าเธอไม่เคยกีดกันพ่อกับลูก เธอบอกว่าฟรอนต์อยากให้ลูกสาวฟรอนต์มี EQ ที่ดีมี emotional intelligence ไม่กีดกันค่ะและถามลูกเสมอว่าได้คุยกับพ่อปู่ย่าหรือยังถามตลอดเลยลูกต้องรู้ว่าทุกคนรักลูกเสมอ ขอบคุณข่าวที่ยังติดตามกันเสมอและทุกๆคนด้วยนะคะและขอแก้ไขข่าวว่าไม่ได้จดทะเบียนนะคะไม่ได้ขอหย่าเราแค่จัดงานแต่งเท่านั้นไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะฟรอนต์จึงมีสิทธิ์ปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ตาม5มาตรา1546นะคะขอขอบคุณทุกคนที่ยังรักลูกสาวของแม่ฟรอนต์และฟรอนต์อยู่ตลอดนะคะ นอกจากนี้นะคะเธอยังได้ชี้แจงเรื่องราวอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากการลง IG ของคุณกฤษหิรัญพฤกษ์อดีตสามีที่บอกว่าแยกจากกันตอนลูกสาว9ขวบ โดยเธอบอกว่าขอแก้ไขข้อมูลจากแคปชั่นนี้นะคะเราแยกกันตอนลูก4ขวบแล้วและฟรอนต์พาลูกมาสหรัฐตอนลูก9ขวบแล้วค่ะและตอนลูก4ขวบที่แยกกันก็ให้ทางบ้านของพ่อรับลูกไปได้ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วกลับมาวันอาทิตย์เพราะวันเรียนเราจะดูแลเพราะไหนจะมีเรื่องการบ้านแล้วก็มีเรียนพิเศษด้วยจึงแจ้งมาให้กระจ่างเพราะเหมือนเขาจะจำอะไรคลาดเคลื่อนจ้ะคือต้องบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่ต้องขอแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องถ้าใครมีอะไรสงสัยถามได้เลยค่ะ ทางด้านของคุณกฤษเองใน Instagram ก็ได้โพสต์ภาพคู่ของลูกสาวอยู่บ่อยๆเป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวมากๆและจากภาพต่างๆได้เข้าไปดูไลฟ์สไตล์ของเธอกับลูกสาวน้องเลียวนี่ในวัย 20 บอกเลยว่าคุณแม่ก็ยังสวยเป๊ะคุณลูกก็น่ารักแบบออร่าเลยนะคะเรียกว่าเป็นนางแบบเหมือนคุณแม่ได้เลยค่ะ ก็ชี้แจงกันชัดเจนนะคะบางทีคำว่าแยกจากกันของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไงแต่บอกว่า อ่ะไม่ได้เจอกันเลยหรือว่าแค่เป็นการแบบว่าแยกบ้านกันอะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะต้องมาชี้แจงซะหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ มากันที่ว่าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างคุณเจนนี่แล้วก็คุณยิวกันดีกว่านะคะ นับอีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวคนแรกค่ะ
ค่ะ
งานนี้เขามีโพสต์ภาพอวดช็อตหวานๆมาให้พวกเราได้ดูกันด้วยค่ะ อีกไม่กี่เดือนแล้วค่ะ ที่ว่าที่คุณแม่นักร้องและเจ้าของค่ายเพลงสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ หรือว่าเจนนี่รัชนกกับสามียิว ฉัตรมงคล ก็จะได้เห็นหน้าลูกสาวคนแรกที่ตั้งชื่อเอาไว้ให้แล้วว่าน้องยูจิน โดยล่าสุดค่ะทั้งคู่เผยภาพให้เราได้ชมกัน โดยเป็นภาพสุดสวีทของทั้งสองคน กับช็อตหวานๆนะคะ ที่คุณยิวเนี่ยกำลังบรรจงจูบท้องคุณเจนนี่ ซึ่งก็เห็นเลยว่าตอนนี้ว่าที่คุณแม่เนี่ยท้องโตมากๆแล้วนะคะ กับอายุครรภ์ 27 สัปดาห์ และคุณเจนนี่เองก็ได้เขียนบอกไว้ถึงกำหนดคลอดลูกสาวด้วยนะคะ ว่าตอนนี้กำหนดคลอดที่คุณหมอให้ไว้ก็คือวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ ส่วนทางด้านว่าที่คุณพ่ออย่างคุณยิวนะคะ ก็มีการโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นถึงลูกสาวเอาไว้ว่ารอลูกออกมาเรียกป๊าป๊าไม่ไหวแล้วนะ 27 weeks ลูกสาวป๊าป๊าค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ที่เราจะได้เห็นโฉมหน้าน้องยูจินคนสวยกันเดี๋ยวเรามารอแสดงความยินดีกันเลยค่ะ
ค่ะมากันที่หนุ่มแกงส้มบ้างนะคะ ล่าสุดมีการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแนวไหนสไตล์ไหนส่วนเจ้าตัวเนี่ยมีเพลงของตัวเองหรือเปล่าต้องไปติดตามกันค่ะ เตรียมปล่อยอัลบั้มเดี่ยวกลางปีนี้นะคะสำหรับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ค่ะ เจ้าตัวเผยว่าหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงมาประมาณ 1 ปี ตอนนี้เริ่มกลับมามีงานร้องเพลงแล้วค่ะ ส่วนแฟนๆที่คิดถึงก็มี plan จะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวในช่วงกลางปี พร้อมกับเผยโปรเจกต์ใหญ่ของค่าย เตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปนะคะในช่วงกลางปีนี้เช่นเดียวกัน อยากจะให้แฟนๆเนี่ยช่วยกันรอติดตามด้วยค่ะ
ตั้งแต่เปิดปีเสือมาใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีอีเวนต์กลับไปร้องเพลงบ้างแล้วครับก็จากที่เราไม่ได้ร้องเพลงมาเป็นปีๆเนาะ เพราะว่า เราก็ด้วยสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับเราก็เว้นจากการร้องเพลงไปโหค่อนข้างนานเหมือนกันแล้วก็ปีนี้ก็เริ่มกลับมาละแต่ก็ยังเป็นการร้องเพลงที่ยังต้องอยู่ห่างกับคนดูค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ร้องเนาะก็ถือว่าพอจะหายคิดถึงกันบ้างนะครับแล้วก็สำหรับผลงานตอนนี้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ผมจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับน่าจะเป็นช่วงแบบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนโปรเจกต์ของค่ายปีนี้นะครับก็อย่างก่อนอื่นเลยคนที่ติดตามอย่าง Road to Idol มานะครับก็ปีนี้จะทำ Road to Idol ที่เป็นน้องเกิร์ลกรุ๊ปนะครับเป็น แต่ที่เราทำค้างไว้เนาะจากซีซั่น2เนาะเราก็จะมาทำ Road to Idol ซีซั่น3ให้เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเดบิวต์ออกมาให้ได้สำเร็จนะครับแล้วก็ จะเป็นการแข่งขันที่เดือดมากเพราะว่าเรามีการคัดคนเพิ่มด้วยแล้วก็ คัดน้องๆจากออนไลน์แล้วก็ ตอนนั้นยังสามารถจัดแบบ เห็นหน้ากันได้ face to face ได้รวมกันแล้วประมาณ 1,000 คนเงี้ยครับแล้วก็คัดมาจากน้องๆ 1,000 คนแล้วก็คัดออกมาแล้วเราก็เอามา แข่งกันแบบ อย่างปีซีซั่น2เดือดประมาณไหนอันนี้คูณประมาณคูณ2คูณ3อ่ะเพราะว่าเราอยากให้มันเข้มข้นแล้วเราอยากให้มันแบบว่า ไม่ต้องมีเวลามาเกริ่นอะไรกันเยอะละเพราะว่าเราทำมา2ซีซั่นแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้มาถึงแล้วทุกคนได้เห็นแบบการแข่งขันการแบบ เขาเรียกอะไรทุ่มเทอย่างเดียวเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นตอนที่แบบเขาต้องแข่งขันกันจริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยในปีนี้น่าจะเป็นช่วง ใกล้ๆกลางปีเหมือนกัน
เดี๋ยวรอชมเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Girl Group หรือว่าผลงานเพลงเดี่ยวก็ตามค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนนี้ไม่ต้องรอเลยว่าจะปังแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ปังไปแล้วนะคะทำ
อืม
Perfect All Kill ครั้งแรกของปีนี้เลยสำหรับสาวแทยอนค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตัวแม่ comeback ทั้งทีนะคะ ก็จะร้อนแรงน้อยกว่านี้คงไม่ได้ เรากำลังพูดถึงผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ 3 ที่ใช้ชื่อว่า INVU ของแทยอน leader ตัวเล็กแห่งวง Girls' Generation เจ้าของสมญา Vocal Queen ค่ะ ที่ล่าสุดมีรายงานเรื่องที่เธอทำ Perfect All Kill นะคะ ครั้งแรกของปี 2022 ด้วยการพาเพลง INVU ซึ่งเป็นเพลงเอกชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มใหม่ กวาดแชมป์เพลงฮิต ทั้งแบบ Real Time แล้วก็แชมป์เพลงฮิตประจำวันบนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหลักของเกาหลีใต้เลย ไม่ว่าจะเป็น Melon Genie Flow Vibe แล้วก็ Bugs นะคะ ได้ทั้งหมด นอกจากนี้ก็ยังคว้าแชมป์ iChart นะคะ แบบ Real Time แล้วก็แชมป์ประจำสัปดาห์ได้อีกด้วย ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ แทยอนก็ยังเดินหน้ากวาดแชมป์เพลงฮิตบน music show ทางทีวี ไม่ว่าจะเป็นรายการ M Countdown นะคะ ทางช่อง Mnet รายการ Music Core ทางช่อง MBC รายการ Inkigayo ทางช่อง SBS ค่ะ ซึ่งก็ล้วนแต่จะเป็น music show ทางทีวีรายการเก่าแก่ของสถานีชื่อดัง รวมทั้งเธอยังติด1ใน 3 แล้วก็เป็นศิลปินหญิงเดี่ยว คนเดียวของนักร้องทรงคุณค่า ซึ่งสะท้อนถึงชื่อเสียงความนิยมของเธอประจำเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ เรียกว่าสมการรอคอยจริงๆ สำหรับอัลบั้มใหม่ในรอบ 2 ปี 3 เดือนกับ 13 บทเพลงจากเธอคนนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ